คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม bloxfruits กันอีกเช่นเคย และในวันนี้เราก็จะมาล่าเชือกกันอีกเหมือนเดิม เออเพิ่งตื่น ทำเผาจะบอกกันต่อ ใช่ไหมน้องชุย
ใช่ ดูนี่ พลังของดาบโคโค่
ดาบตัวไม่ขยับ แต่ว่าเป้าขยับเฉยเลย ยิงได้ไหม
เดี๋ยวก็รู้เขาจะเล็งโดยที่ออกมาจาก เอ็น พี ซี ตรงนั้น
ลองยิงดูดิ ก็ยิงได้อะ
ยิงได้นะแต่ยิงเบี้ยว
อ่ะ เรามาสุ่มผลเปิดคลิปกันดีกว่า เราไม่ได้สุ่มผลเปิดคลิปมานานมากๆแล้วนะ
เห็นด้วยเลย
เออเรามาสุ่มผลกันดีกว่า จะได้มีผลในตัวใช้เยอะๆ โอ๊ย
ของเขาคือไม่มีสูตร เดินมาสุ่มเลย
สูตรของพี่ชายก็คือการเดินมาแบบนี้ แล้วเดินก็เดินวนหนึ่งรอบ เหยียบหัว เหยียบหัวดีวะ โอเค แล้วก็สุ่มเลย คิดขึ้นเมื่อกี้บอกโบราณไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ผลมืด
เราจะต้องใช้บ้างละ
แต่ว่าพี่มีแล้วอ่ะอ่ะ
นี่ผลที่เขาได้
เอาไป พี่เอามาให้พี่ เอามาให้พี่
คือเขาเผลอจะเก็บเข้าตัวไปแล้ว เขาเลยไม่สามารถวางไว้ได้
โอเค ไม่เป็นไร
จะเทรดเอาก็ได้มั้ง
จัดเก็บ
ไม่ใช่
ว่ามา
พอนั่ง
มีอีหยัง
แบบว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วยังสมจริงอ่ะ
ใส่ผ้าคลุมแป๊บ
เจ้าทะเลเกิดแปลงวน
พระเจ้าเกิด ตัวแปลงร่าง
หรือว่าจะไม่แกะ น้อยนี่แก
หมัดนี้ก็ได้เหมือนกัน โอ้ย อ้าว เฮ้ย หลบพอดีเลยวะมันแสงขึ้นเต่าไปหน่อยเป็นไง
หลบ
อุ้ย อันนี้ต่อเนื่องแล้วเนี่ยเราเราทำไมได้ต่อเนื่องแล้วเนี่ย โอ้โห ให้ต่อเนื่องเพราะมันมุดนี่แหละ อะไรเนี่ยตั้งใจ เอาละ นี่เนี่ย โอ้ย เจ้าทะเลไม่เคยสนใจความพยายามของเราเลยอย่างนั้นเหรอ เจ้าทะเล
เขาไม่สนใจแล้วจะมาหาเราทำไม
มุด มุดอีก มุดอีก มุดอีกเหรอเราอ่ะ มุดอีกเหรอเราอ่ะฮะ มุดอีกเหรอ ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้กันเหรอ อีก อีก แบบ A B C ฮึบฮึบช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 ึบเออฮึบชึบแล้วก็ชึบนี่เนี่ยแล้วก็ชึบอืมแล้วก็ชึบแล้วก็หันกลับมาชึบชึบชึบอะไรเนี่ยเดี๋ยวอึ๊บ Z แล้วก็มี Z แล้วก็มี X ใช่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  Z หันกลับมา X แล้วก็ C C ดิโอเค Z แล้วก็อะไรนะ Z แล้วก็มุดเลย X จัดไปหนึ่ง step Z X C ไม่มาเออคือ Z X C Z โอเคได้ของไหมแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า skill หก skill เจ็ด skill แปด skill เก้า skill ไม่ได้
ได้ของไหม
อืมอืมอืมเอ้ยโอเคได้อยู่โอ้พี่คะ
ไม่ใช่แค่เป็นการหลอกกันที่ค้างอ่ะ
เมื่อกี้นี้เซิร์ฟ ping เหรอนี่แน่นี่แน่หมัดคาเต้เงือกก็ลาดเจ้าดีเหมือนกันนะ
ก็เผ่าเงือกอ่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้เผ่าเงือกน่ะอยู่ใต้น้ำไปต้องสู้กับเจ้าทะเลเพื่อเอาเนื้อมันมากินไง
ถามจริงมันโหดร้ายขนาดนั้นเลย
ทำให้หมัดทำให้หมัดของคาราเต้มนุษย์เงือกเนี่ยแข็งแกร่งเพียงพอที่สามารถล่าเจ้าทะเลได้
เป็นเรื่องเป็นราวเลยเจ็บโอ้ยเจ็บจังโอ้ยพี skill โอเคได้อยู่ทำ damage ได้อยู่ฮึบสไลด์ชุบเฮบแล้วก็มี skill นี้อ่ะใช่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  skill นี้ skill นี้ด้วย
เราเริ่มเสี่ยงกับการล่าเจ้าด้วยผลพาแล้วนะ
เออฮึบหมุนตัวกลับมาฟุบอะชุบมืดโอเคไม่มืดหนึ่งทีสองทีสามทีแล้วก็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  skill อะไรดีโอเค skill นี้ก่อนอืม
เนี่ยมันเราเริ่มเซียนเยอะแล้วนะ
ได้ของไหม
ไม่ได้
อ่ะอีกแล้วพี่จะล่าเจ้าจนเวลตันเลยปะเนี่ย
เวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองพันสองร้อยห้าสิบห้าล่ามาห้าตัวละเอ้ยห้าตัวแล้วนี่ห้าตัวแล้วไปปิดคลิปกัน
ไม่ ไม่ไม่ขออีกตัวขออีกตัว
อ่ะโอเคให้อีกตัว
เจ้าเกิดแล้วเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วขออีกตัว
โอ้โห เจ้าเกิดอย่างไวเลย ทำไมมันเกิดไวอย่างนี้อ่ะ คุณผู้ชม นี่มันช่วงโบนัสเจ้าเกิด งั้นเราจะล่ากันอีกแค่สามตัว ถ้าเกิดอีกสิบนาทีมันไม่เกิด เราก็จะไม่ล่ากันต่อนะคะคุณผู้ชม โอ้ย เจ็บจัง นี่ใน sniper ผลพระอือฮึ ไม่นะดูดมา ยิง จึบสอง สาม แล้วก็ชึบ ชาร์จค้างคัมบูชา แล้วก็ยิง แล้วก็ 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 skill ผลพระ อืม ถอยออกมา แล้วก็คัมบูชา เอ้ย ไม่ใช่ผลพระ sniper อืม แล้วก็ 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 แล้วก็คัมบูชา อืม
เฮ้ยกดผิด skill
อืม ดูดมา ยิง พุ่ง โอเค อืม อืม ชาร์จค้างเลย เตรียมตัวยิง sniper โอเค skill หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็ สี่ ห้า จะ ไปอีกหนึ่ง ได้ไหม
ไม่ได้
พี่ได้ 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 พี่ได้เลเวล โอเค
แม ว
คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ